มาเปิดตลาดตั้งแต่ตี 5ครับพี่ๆตี 4ตี 5เดินทางมา 20มืดมากเลยครับพี่ๆต้องมาแต่เช้าเพื่อจะให้มันได้โต๊ะนะครับผม นี่แหละครับวิถีชีวิตของผม การค้าขายการพระเครื่องนะครับนี่นะครับมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีในการเปิดบิลแรกนะครับในราคา แค่20 บาท นะผมก็ นั่งรอไปจัดนั้นจัดนี่นั่งไปรอก็ไม่มีใครมาส่องนะครับ สงสารตัวเองมากเลยนะบางที ดูครับนั่งเล่นนั่งอะไรไปมีแต่คนมาส่องมา เดินผ่านเฮ้ยนี่มันอะไรกัน ทำไมมันยากขนาดนี้ โอ้โหผ่านไปเป็นแบบว่าเร็วมากนะผมทำคลิปไวมาก ที่จริงก็ประมาณสัก หลายนาทีนะพี่ดูจากฟ้ามืดๆนะ ยันฟ้าสว่างนะครับคอยดูนะครับฟ้าก็จะเริ่มสว่างแล้ว ยังไม่ได้เปิดบิลเลย โอ้โหนั่งเครียดนั่งอะไรไป ค่าตัวละ100นะครับพี่ๆ2ตัวก็200แล้วกับการเดินทางกับการหาค่าแรงวันนี้ กับการขายพระองค์ละ20 บาท เพื่อที่จะทำยังไงให้มันได้กำไร ได้ค่าโต๊ะได้ค่าข้าวได้กำไรกลับบ้าน ดูนะครับพี่ฟ้าเริ่มจะสว่างแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เปิดบิลเลยเอาครับนั่งยาวไป ก็ง่วงนอนนะครับพี่ๆนะง่วงนอนเพราะว่าเราต้องทำหลายๆอย่าง แล้วแต่ว่าเราก็ต้องสู้นะครับพี่ๆ นั่งเอ้านี่ไฟฉายนะครับที่เป็นส่องๆมาอย่างเงี้ย แสงไฟฉายนะครับพี่ๆผมก็นั่งไปโอ้โหทำไมมันขนาดนี้ ไม่พี่ฟ้าเริ่มสว่างออกมาแล้ว ฟ้าเริ่มสว่างออกมาแล้วนะครับพี่ๆดู ผมโอ้โหปวดหัวมากเลย ผ่านมาน่าจะประมาณสัก20 นาทีแล้วนะพี่เนี่ยตอนนี้น่าจะสักประมาณสัก20 นาทีแล้วเพราะว่าดูจากฟ้าดูจากคนเพราะผมทำวิดีโอนี้เร็วมากพี่ <coughs> ใช้เวลาเยอะนะพี่ดูดิไม่ได้ขายเลยนะเงียบมาก ยังไม่ได้เลยสงสารตัวเองมากทำไมเราต้องมันขนาดนี้โชคชะตาไม่เข้าข้างเราบ้างเลยเนี่ยฟ้า เริ่มสว่างแล้วพี่ อ้าวนั่งไป รอไปรอเปิดบิลแรกยังไม่ได้เลยพี่โอ้ไม่20 บาทยังยากอ่ะ ดิเอามาแล้วมาแล้วมีลูกค้ามาเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วในที่สุดก็ เริ่มแล้วครับพี่ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยครับพี่ๆครับเนี่ยครับเพิ่งจะได้20 บาท เนี่ยครับเนี่ยผมได้อ่ะ20 บาทเรียบร้อย เพิ่งจะได้เปิดบิลนั่งไปตั้ง30เกือบจะ40 นาทีอ่ะพี่เอาง่ายๆนะ ได้แล้วครับบิลแรก20 บาท ฟ้าสว่างเลย ได้20 บาทสุดยอดจริงๆเลย สู้ต่อไปครับ